บนไหล่ก็มี บนหัวก็มีกี่ตัวแล้วเนี่ย กี่ตัวแล้วเนี่ย กินไหมกินไหม กินไหมกินไหมข้างบนกินไหม ไร่ทรัพย์ประยูรสวยเชียวมสว อันนี้ด้านในคาเฟ่ค่ะ สวยค่ะดู ข้างๆที่นั่งทานอาหาร ทานก๋วยเตี๋ยวมีเมนูหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะมีสวนเฟิร์นค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเดิน เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเลยค่ะ เข้มข้นมาก คิดว่าคิดว่ากล้วยไม้ของจริงของปลอม
ของจริง
ของปลอม
อ้าวใครบอกของจริงของจริง
อะไร
ของปลอมกล้วยไม้อะที่
กล้วยไม้อ่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ของปลอม
นู่นนู่นช่อนู้นสีชมพู
อันนู้นไม่ได้จับดูอาจจะของอ่ะอาจจะของปลอม
จับดูแล้วมันเอาปักไปในโอเอซิสไอปลอม
นี่ปลอมนี่ปลอม
มุมไหนเร็วตาน้องต๋อย
เขาปักไว้ในนั้นใช่ไหม
ใช่ปักไว้ในฟองน้ำอ่ะ
น้องต๋อยจะถ่ายมุมไหน
ก็เนี่ยแหละ เนี่ยแหละที่
อร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ
เนี่ยแหละ
ชามละสี่สิบบาทเอง
ใครจะมาถ่ายกับเรา มาขอแดงๆ
ก็เท่ากับเมื่อกี้เนี่ย
พี่มา แนว
ใครก็ถ่ายเดี่ยวไปก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่ก็มา
ทำไมมัน
มาถ่าย
เสริม
ขึ้นแบบนี้
ไหม
ต้นใหญ่ใหญ่เนาะเฟิร์นต้นใหญ่มาก
ทำไมมันขึ้นแบบนี้ ไม่ใช่มันขึ้นขาววอกเลย
มันมีหลายอย่างนะคะ ผัดไทยอะไรก็มี
อะไรคะวะ
เหรอตัวเลนตัวเลนขาววอกเลยมันถ้าคนออกมาจะขาว
ร่มรื่นดีค่ะ ข้างบนเป็นสแลน ไร่ทรัพย์ประยูร
ยืนชะโงกดูปลา ชะโงกไม่ต้องก้มไปขนาดนั้นหรอก เมจิ
นอนอย่างเดียวเลย
เมจิ มันจะกัดไหมเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้มากเลยนะ
ไม่กัดหรอก ถ้ากัดนะง่ำแล้ว
เออ หูหูกระตึมกระตึมเลย เขา นอนแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยไม่สนใจใคร
มีอาคารอยู่ข้างบนดาดฟ้า น่ารักมากเลยมาเล่นกับน้องกันได้นะคะ ที่ไร่ทรัพย์ประยูรค่ะ น้องบินมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้อง นี่บังคับน้องเลย <laughs> อย่างน่ารักเลยอะ น่ารักมากเลยเมื่อกี้กำลังบ่นว่าจับเขาขึ้นไหล่ไม่ได้ขึ้นตัวไม่ได้ เขาขึ้นมาเองเลยค่ะ หนักน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย